สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับรีวิวจอตรงรุ่น ALFLASH ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น CPU 8 core ค่ะ การประมวลผล 2 ตัวนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการใช้งานค่ะ ตัวนี้นะคะรองรับ Hotspot จากมือถือค่ะ ปล่อยจากมือถือได้เลยค่ะ การทัชสกรีนไหลลื่นนะคะ ภาพหน้าจอสวยๆเลยค่ะ QLED นะคะ ภาพ YouTube นะคะ คมชัดมากแล้วก็ให้ความสมจริงมากๆค่ะ กดปุ๊บก็มาพร้อมใช้งานเลยค่ะ จอใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้ายังสามารถใช้ระบบเดิมนะคะ control พวงมาลัยค่ะ เพิ่มเสียงได้เลย เสียงดีด้วยระบบเสียง DSP นะคะ การใช้งานต่อไปนะคะ Google Map ตัวเครื่องก็มีมาให้พร้อมค่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามมังมีนครซอย
รุ่นนี้นะคะยังรองรับการใช้งาน
2 เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนพหลโยธินแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนาน
สองหน้าจอนะคะ ทั้ง YouTube และ Google Map พร้อมกันได้ด้วยค่ะ
ถนนพหลโยธิน
กลางคืนนะคะไม่ต้องกลัวแสบตาเลยค่ะ รุ่นนี้มีระบบปิดแสงหน้าจอนะคะ แต่อีกทีหนึ่งก็มาเลย และฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆยังครบเลยนะคะ สนใจรุ่นนี้นะคะ สามารถสอบถามนัดติดตั้งทางแอดมินเพจได้เลยค่ะ